เอ๊ะ มันไม่ใช่ไม้จริงเหรอพี่ มันดูเหมือนไม้จริงมากๆ ก็เห็นหลายคนเลยนะฮะที่เดินไปเดินมาในงานเนี่ยแล้วก็มาหยุดดู แล้วก็มาสัมผัสดูว่าเอ๊ะมันไม้จริงหรือเปล่า เราสามารถจะมาหยิบตัวแผ่น sample กลับบ้านได้เลยนะครับ ซึ่งเขามีให้เลือกทุกซีรีส์ทุกสีทุกลายเลยนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า สี on stock นะครับ ถ้าเกิดว่าใครมาที่บูธ Rococo มีการลงทะเบียนก่อนนะครับ ก็สามารถจะมารับเครื่องดื่มจากแบรนด์การันไปได้ครับ สวัสดีครับแอบบอกแบบกับผม Gapthanavate นะครับ วันนี้พาทุกคนมาในงานสถาปนิก 67 หรือว่า ASA EXPO สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งในงานนี้เนี่ยมีอยู่หนึ่งบูธที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับแบรนด์ Rococo Flooring ครับ ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังสร้างบ้าน renovate ออฟฟิศหรือว่าแต่งคอนโดอะไรแบบนี้นะครับ แล้วอยากจะหาวัสดุปูพื้นลายไม้ หรือว่าลายหิน ลายปูน หรือแม้แต่กระทั่งลายผ้า นี่ อันนี้นี่ลายเหมือนผ้าเหมือนพรมเลยนะครับ เขามีให้เลือกเลยฮะ ต้องบอกก่อนว่าแบรนด์ Rococo Flooring เนี่ยเขาเป็นแบรนด์วัสดุปูพื้นไวนิลที่เป็นแบบระดับพรีเมียมเลยนะครับ แล้วก็เป็นมาตรฐานจากทางฝรั่งเศสครับ ซึ่ง product ของเขาเองเนี่ยก็จะได้ standard ของทางยุโรปมาเลยนะครับ ซึ่งจุดเด่นของแบรนด์เขานี่ก็คือจะเป็นวัสดุปูพื้นไวนิลที่มีหลากหลายสีหลากหลายลวดลายให้เลือกนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของคุณภาพเนี่ยสามารถรับประกันได้เลยว่าคุณภาพดีใช้งานได้อย่างยาวนานนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ถือว่าเป็นจุดเด่นมากๆเลยคือเรื่องของการ service ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการติดตั้ง หรือว่าบริการหลังการขายของเขานะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับแบรนด์ Rococo Flooring เนี่ยผมอยากจะคุยกับทุกคนก่อนว่า perception หรือว่าการรับรู้ของเราที่มีต่อวัสดุปูพื้นที่เป็นไวนิลเนี่ยปัญหาที่เราติดมากๆเลยก็คือไออารมณ์ความรู้สึกที่ว่ามันไม่ใช่ไม้จริงนะฮะไม่ว่าทั้งเรื่องของ feeling ลวดลายของมัน หรือว่าผิวสัมผัสของมันเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันดูแบบไม่จริงเท่าไหร่ แต่เมื่อเรามองดูวัสดุปูพื้นไวนิลที่อยู่ด้านหลังผมตรงนี้เนี่ยนะครับหลายๆคนเองน่าจะรู้สึกว่าเอ๊ะ มันไม่ใช่ไม้จริงเหรอพี่ มันดูเหมือนไม้จริงมากๆ อย่างเมื่อกี้เนี่ยก่อนที่ผมจะมาถ่ายเนี่ยก็เห็นหลายคนเลยนะฮะที่เดินไปเดินมาในงานเนี่ยแล้วก็มาหยุดดู แล้วก็มาสัมผัสดูว่าเอ๊ะมันไม้จริงหรือเปล่า ซึ่งพอเราสัมผัสไปเนี่ยเรายิ่งรู้สึกมากขึ้นเลยครับว่านี่มันต้องไม้จริงแน่ๆ เพราะว่าเราจะเห็นว่าเขามีการทำร่องนะฮะหรือมีการทำผิวสัมผัสมันให้มีการนูนสูงนูนต่ำขึ้นมาตรงตามลายไม้เลยครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยทั้ง feeling ที่เรามองด้วยตาหรือ feeling เวลาที่เราสัมผัสเนี่ยโหมันเหมือนไม้จริงมากๆครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่าเขาใช้เทคโนโลยีอะไรนะครับที่ทำให้มันดูเหมือนไม้จริงแบบนี้ครับ การที่เราเลือกใช้เป็นไวนิลเนี่ยมันมีข้อดีเพิ่มเติมอีกครับก็คือเรื่องของราคาที่ถูกกว่าไม้จริงหรือว่าไม้ engineer แน่ๆ เรื่องของการ maintenance หรือว่าความทนทานในระยะยาวนะครับ ผิวหน้าของเขาเนี่ยสามารถจะทนน้ำได้นะและที่สำคัญก็คือทนปลวกหรือว่าแมลงด้วยนะครับ ดังนั้นถือว่าเป็นอีกหนึ่ง option ที่เราสามารถจะมาเลือกใช้ได้ จากตรงนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปดูภายในกันนะครับว่าพื้นของ Rococo Flooring เนี่ยเขามีลวดลายหรือมีซีรีส์อะไรให้เราดูบ้างครับ ตอนนี้ก็พาทุกคนเข้ามาอยู่ภายในบูธของ Rococo Flooring แล้วนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าบูธมีความใหญ่โตอลังการทีเดียวเลยนะครับ Product ของทาง Rococo Flooring เนี่ยเขาจะมีการแบ่งแยกออกเป็น สอง หมวดหลักๆนะครับ ซึ่งเขาแบ่งด้วยวิธีการติดตั้งครับ ซึ่งภายในบูธเนี่ยก็จะแบ่งแยกง่ายๆเลยนะครับ จะเห็นว่าเขามีการแบ่งขึ้นเป็น สอง ฝั่ง ฝั่งซ้ายมือของผมตรงนี้เนี่ยจะเป็นซีรีส์ที่เป็นระบบคลิกล็อกหมดเลยนะครับ แล้วก็ฝั่งขวามือเนี่ยจะเป็นระบบของการติดตั้งแบบทากาวหมดเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากระบบคลิกล็อกก่อนเลย หลายๆคนเองก็จะคุ้นเคยกับพื้นไวนิลหรือพื้น SPC นะว่ามันจะมีการทำร่องที่แผ่นนะครับ และสามารถจะมาประกบทำให้การติดตั้งเนี่ยมันง่ายแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยนะครับ แต่สิ่งที่อยากให้ทุกคนมาดูก็คือนี่ฮะ พื้นของ Rococo Flooring เนี่ยระบบการติดตั้งคลิกล็อกของเขาเนี่ยมันจะเป็นระบบที่ชื่อว่า Foringe ครับเป็นลิขสิทธิ์ของทางประเทศสวีเดนเลยนะครับ ซึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเวลาที่มันมีการติดตั้งไปแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าเส้นรอยต่อของเขาเนี่ยบางมากๆเหมือนเส้นผมเลยนะครับ แล้วตรงนี้เองเนี่ยมันทำให้เวลาที่เกิดเราทำน้ำหกไปเนี่ยเขาเคลมเลยว่าน้ำไม่สามารถจะไหลผ่านลงไปด้านล่างได้ครับ แต่การที่เราได้มาซึ่งงานคุณภาพแบบนี้ต้องบอกว่ามันจะต้องเกิดขึ้นภายใต้การติดตั้งตามมาตรฐานของช่างของทาง Rococo เท่านั้นนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมพูดเกริ่นไว้ตอนต้นแล้วว่าจุดเด่นของทาง Rococo เนี่ยก็คือเขาจะใช้ช่างภายในนะครับ จะไม่ได้มีการไปสับช่างต่อภายนอก ดังนั้นก็แนะนำเลยว่าถ้าเกิดว่าเราเลือกใช้เป็นพื้นไวนิลของทาง Rococo แล้วก็ผ่านการติดตั้งที่ดีเนี่ยเราก็จะได้งานคุณภาพแบบนี้นะครับ ทีนี้สำหรับพื้นไวนิลที่มีระบบการติดตั้งแบบคลิกล็อกเนี่ยทาง Rococo เองเนี่ยเขาจะมีด้วยกันทั้งหมด ห้า ซีรีส์ครับ ผมจะพาทุกคนมาเริ่มดูตั้งแต่ซีรีส์แรกเลยนะครับ อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นซีรีส์ตัวท็อปที่สุดราคาแพงที่สุด แล้วก็ในมุมมองผมก็คือมีความสวยงามแล้วก็หรูหรามากที่สุดเลยนะครับ เขาจะมีชื่อว่า Versailles Series ครับ ตัวนี้เนี่ยลักษณะมันจะเป็นดูแล้วเหมือนกับเป็นพวกพื้นปาเก้แพงๆเลยนะฮะ แต่ว่าจุดที่มันมีความน่าสนใจมากๆก็คือมันจะดูเหมือนไม้จริงมากๆครับ เพราะว่าเขามีการใช้เทคโนโลยี Register Emboss นะครับในการที่ทำร่องทำลวดลายต่างๆ แล้วอย่างที่ผมบอกไปว่าร่องแล้วก็ลวดลายเนี่ยมันจะตรงตามลายไม้เลยครับ พอเราสัมผัสไปเนี่ยจะรู้สึกเลยว่ามีความเนียนเหมือนไม้จริงนะครับ แล้วก็เอออย่างปกติถ้าเป็นพื้นไม้ปาเก้เนี่ยมันจะเกิดจากไม้ชิ้นเล็กๆที่มาประกอบเข้ากันใช่ไหมครับ แต่ว่าสำหรับรุ่นนี้ซีรีส์นี้เนี่ยตัวขนาดของแผ่นมันเนี่ยก็คือจะเป็นเนี่ยสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็สามารถจะประกอบเข้ากันด้วยคลิกล็อก ซึ่งคลิกล็อกของเขาเนี่ยก็จะเป็นเทคโนโลยีที่ชื่อว่า ห้าจี Cross นะครับทำให้การประกอบกันเนี่ยมันมีความแนบแน่น แล้วก็ตัวช่องรอยต่อของมันเนี่ยบางมากๆสำหรับซีรีส์นี้เนี่ยจะมีลายให้เลือกทั้งหมด สี่ ลายด้วยกันนะครับ ก็จะมีโทนสีที่แตกต่างกันไปทั้งโทนอ่อนแล้วก็โทนเข้มครับ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นความพิเศษมากๆเลยก็คือ ตัวพื้นของทาง Rococo Flooring เนี่ยครับเขาจะมีตัวโฟมรองให้อยู่ด้านหลังด้วยครับ ซึ่งโฟมของเขาเนี่ยมันจะเป็นโฟม ไอ เอ็กซ์ พี อี นะครับ อันนี้เนี่ยมีให้ในทุกแผ่นเลย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นบางแบรนด์เนี่ยที่เราซื้อมาเนี่ยบางทีเขาอาจจะไม่ได้มีโฟมให้ทำให้เราต้องไปซื้อโฟมมาเพิ่มเองนะครับ แล้วก็พอมันเป็นโฟม ไอ เอ็กซ์ พี อี เนี่ยมันจะมีความแข็งแรงมากกว่าโฟม พี อี ทั่วไปครับ ข้อดีเนี่ยนอกจากเรื่องของความแข็งแรงแล้วเนี่ยเวลาที่เราเดินเหยียบไปเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเออมันมีความนุ่มสบายเท้าเนอะแล้วก็ช่วยดูดซับเสียงได้ด้วยครับ จากซีรีส์แรกนะครับเรามาดูซีรีส์ต่อไปครับก็คือซีรีส์ที่ชื่อว่า Venus ครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นซีรีส์ที่เขาดีไซน์มาเพื่อให้มันสามารถปูเป็น pattern chevron หรือว่าตัว V แบบนี้ได้นะครับ เราจะเห็นว่า detail ของเขาเนี่ยเวลาร่องของตัว V ที่มันมาประกบกันเนี่ยครับเขามีการทำสีบริเวณร่องด้วย ในภาพรวมเนี่ย detail มันดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ตัวแผ่นของเขาเองเนี่ยมันก็จะเป็นแผ่นทรงแบบนี้เลยนะฮะทำให้เวลาที่เราปูเนี่ยก็สามารถจะใช้งานปูได้โดยง่ายนะครับนี่ โดยที่ระบบคลิกล็อกของตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัว ห้า จี ไอ ครับก็จะมีความแข็งแรงแล้วก็ทนทานมากยิ่งขึ้นด้วยครับ ในส่วนของโทนสีเองเนี่ยนะครับก็จะมีให้เลือกทั้งหมด หก สีนะครับเวลาที่เรามาที่บูธเนี่ยเราสามารถจะมาดู detail ได้หมดเลยนะเนี่ยเขาจะมีบอกชื่อซีรีส์นะมีสีให้เลือกกี่สีนะครับแล้วก็ความหนาอยู่ที่เท่าไหร่รวมถึงมีบอกขนาดให้เราด้วยนะครับ จากรุ่น Venus ครับเรามาดูรุ่นถัดไปครับอันนี้จะเป็นรุ่นที่ชื่อว่า Impression Series นะครับรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่มีความพิเศษในเรื่องของขนาดของเขาครับตรงนี้เนี่ยเขียนไว้เลยว่าขนาดคือ สองร้อยยี่สิบห้ามิลลิเมตรคูณ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบมิลลิเมตรนะครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นไซส์ใหญ่ฮะแล้วก็พอมันเป็นไซส์ใหญ่เนี่ยพอเราเอาไปปูเนี่ยมันจะมีความเหมือนไม้จริงมากๆแล้วก็ถ้าสมมติว่าห้องเราเป็นห้องใหญ่เนี่ยเราควรจะใช้ไม้ที่มันมีสเกลใหญ่ตามนะครับเรื่องของสัดส่วน proportion เนี่ยมันจะได้ตามกันไปครับซึ่งรุ่นนี้เองเนี่ยก็มีให้เลือกมากถึง สิบ สีเลยนะครับเราสามารถจะมาเลือกดู variation ของเขาได้ลองมาดูขนาดต่างๆนะครับซึ่งในบูธของทาง Rococo เนี่ยเขาจะมีตัวอย่างให้ดูว่าอ่ะแผ่นเป็นยังไงอย่างบริเวณด้านล่างตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแผ่นไซส์จริงเลยนะครับที่เราสามารถจะดึงออกมาดูได้ ถ้าสมมติว่าเราดูไซส์เล็กๆเนี่ยแล้วเราจินตนาการภาพไม่ออกนะครับเราก็จะโอ้อันนี้ยาวจริงๆนะฮะอย่างที่ผมบอกมันเมตรกว่าๆเลยผมดึงมาประมาณนี้แล้วกันแล้วก็จะเห็นว่าบางลายเนี่ยอ่ะตาไม้หรือว่าความถี่ของลายมากน้อยแค่ไหนอันนี้เราสามารถที่จะเลือกได้เองเลยนะครับ ซีรีส์ถัดมาครับเป็นซีรีส์ที่ชื่อว่า Harmony ครับซีรีส์นี้เนี่ยก็จะเป็นซีรีส์ที่เขาดีไซน์มาเป็น pattern แบบ herringbone หรือว่าก้างปลานั่นเองนะครับปกติแล้วเวลาที่เราจะเอาวัสดุปูพื้นมาปูลายก้างปลาเนี่ยเราก็จะต้องเอาแผ่นมันมาตัดออกใช่ไหมครับแต่สำหรับทาง Rococo Flooring เนี่ยเขามีการคิดมาเลยเพื่อให้แผ่นเนี่ยมันสามารถจะปูลายก้างปลาได้โดยง่ายโดยที่เราไม่ต้องตัดครับแล้วก็ไม่เหลือเศษด้วยนะซึ่งส่วนตัวแล้วผมก็ชอบตรงที่ว่าการที่เขาคิดมาแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นการช่วย save ในเรื่องของทรัพยากรไปด้วยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่เป็นความโดดเด่นของแบรนด์นี้เลยก็คือลวดลายที่เขาดีไซน์มาเนี่ยมันจะทำให้เวลาที่เราปูพื้นห้องแล้วเนี่ย ภาพรวมของห้องเนี่ยมันจะไม่ดูแบนนะครับ แต่ว่าห้องมันจะดูมีมิติที่น่าสนใจ เพราะว่าตัว pattern หรือลวดลายที่เขาคิดมาเนี่ยมันจะค่อนข้างลงตัวแล้วก็ดูสมจริงทีเดียวครับ ถัดมานี่คือเป็นซีรีส์สุดท้ายของแผ่นปูพื้นที่เป็นแบบ click lock แล้วนะครับ อันนี้จะเป็นแผ่น SPC บ้างครับ กับซีรีส์ที่ชื่อว่า Foresta ครับ ก็จะเป็นแผ่นที่มีความคงทนมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็แผ่น Foresta เนี่ยจะมีให้เลือกทั้งหมด ยี่สิบสอง สีเลยนะครับ นี่มีเยอะมาก ลายจะไม่ได้มีพวกตาไม้หรือความขรุขระอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ จะค่อนข้างดู clean clean นะ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากให้ห้องเนี่ยดูแบบโทนแบบว่าเรียบๆสบายตา ก็สามารถเลือกใช้แผ่นของทาง Foresta ได้นะครับ มีให้เลือกหลากหลายเลย เวลาที่เราดูแผ่นที่เขาเอาโชว์ไว้ที่บอร์ดด้านบนเนี่ยแล้วยังจินตนาการภาพไม่ออกนะครับ อาจจะมาลองดูในระนาบพื้นด้านล่างแบบนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งเขาก็จะมีการปูให้ดูในแต่ละซีรีส์เลยนะครับ แล้วก็จะมีการเลือกไอ้พวก variation ของโทนสีที่หลากหลายด้วย เราจะได้เห็นภาพมากยิ่งขึ้นครับ เราเดินลึกเข้ามาภายในบูธนะครับ ก็จะมาเจอกับอีกหนึ่งผนังตรงนี้นะครับ ที่เขามีการเตรียมแผ่น sample ไว้ให้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีแผนที่กำลังจะแต่งบ้านหรือว่า renovate ต่างๆ อยู่เนี่ย เราสามารถจะมาหยิบตัวแผ่น sample กลับบ้านได้เลยนะครับ ซึ่งเขามีให้เลือกทุกซีรีส์ทุกสีทุกลายเลยนะครับ ด้านล่างเนี่ยเราจะเห็นเขามีเขียนเลยว่า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า สี on stock นะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการลายไหนเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะส่งมอบให้ได้ทันที ไม่ต้องรอนานเลยครับ แล้วก็นอกจากความพิเศษในเรื่องของแผ่น sample ที่มีให้แล้วเนี่ยทางแบรนด์เองเนี่ยเขาก็มีการไป collab กับ แบรนด์เครื่องดื่มการันนะครับ ซึ่งก็เป็นชาไทยที่ แฟนผม แล้วก็ตัวผมก็ชอบกินมากๆนะฮะถ้าเกิดว่าใครมาที่บูธ Rococo มีการลงทะเบียนก่อนนะครับ หลังจากที่ดูผลิตภัณฑ์ต่างๆ แล้วเนี่ยก็สามารถจะมารับเครื่องดื่มจากแบรนด์การันไปได้ครับ ตอนนี้พาทุกคนมาดูอีกหนึ่ง category แล้วนะครับ ซึ่งจะเป็นแผ่นพื้นที่ติดตั้งด้วยระบบการทากาวหรือว่า glue system นะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าของแบรนด์ Rococo Flooring เนี่ยเวลาที่เขาทากาวเนี่ยเขาจะมีการทากาวลงบนพื้น subfloor ก่อนนะครับ เสร็จแล้วค่อยเอาตัวแผ่นพื้นเนี่ยมาติดเข้าไปครับ มันก็ทำให้มีความทนทานแข็งแรงกว่า ถ้าเกิดว่าเราเทียบกับบางแบรนด์เนี่ยเขาจะอาจจะมีลักษณะของแผ่นพื้นที่มันมีกาวมาให้ในตัวเลย ซึ่งแบบนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้คงทนหรือว่าแน่นหนาเท่าแบบนี้นะครับ ซึ่งการติดตั้งแบบกาวจะเหมาะกับคนที่อยากปู pattern ที่ซับซ้อนหน่อย เราสามารถจะตัดฟอร์มแล้วก็แปะได้อิสระเลยนะครับ ส่วนความหนา S thickness เนี่ยจะอยู่ที่ สามจุดสามมิลลิเมตรนะครับสำหรับใน category นี้ครับก็จะมีทั้งหมด สาม ซีรีส์ด้วยกันนะครับ เราเริ่มกันที่ซีรีส์แรกก็คือ Riviera Series นะครับ ก็ยังคงเป็นแผ่นพื้นที่เป็นลายไม้อยู่ครับ โดยจะมีให้เลือกทั้งหมด สิบ ลายนะครับ เราจะเห็นเลยว่ามันก็จะมีหลากหลายโทนสีให้เราเลือกนะ แบบซีรีส์ถัดมาเนี่ยเป็นซีรีส์ที่มีความพิเศษมากๆ ก็คือเป็นซีรีส์ที่ชื่อว่า Silky นะครับ อันนี้เนี่ยอย่างที่ผมเกริ่นไปตอนต้นว่ามันเป็นแผ่นพื้นที่มันดูเหมือนกับจะเป็นผ้าหรือเป็นพรมเลยนะครับ แล้วก็มีสีสันให้เลือกหลากหลายมาก คือถ้าเรามองเผินๆเนี่ยจะมองบนแผ่นนี้ก็ได้ หรือจะมองบนพื้นก็ได้เนี่ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ย มันเหมือนพรมนะ แต่พอเรามาจับเนี่ยมันไม่ได้มีความฟูนุ่มอะไรใดๆนะฮะมันยังคงเป็นแผ่นเรียบเหมือนเดิมครับ แต่เราสามารถที่จะเลือกปู สลับสีต่างๆ หรือทำให้มันเกิด combination ของสีที่น่าสนใจได้นะครับ เราเอาไปใช้กับพวกห้องสำหรับเด็กนะหรือเป็นโรงเรียนอนุบาลอะไรแบบนี้นะครับ หรืออย่างห้องสมุดเนี่ยเราสามารถจะ create ลวดลาย pattern ที่น่าสนใจได้ แล้วก็พอเวลาเป็นพื้นที่ที่มีเด็กมาใช้งานเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ต้องคิดถึงเลยคือ เวลาทำอะไรหก แล้วมันเลอะถ้ามันเป็นพรมมันเป็นผ้าจริงๆเนี่ยโอ้โหทำความสะอาดยากมากๆเลยนะครับ แต่พอเป็นแบบนี้เนี่ยเราเช็ดออกได้โดยง่ายเลย แล้วอย่างหนึ่งก็คือการที่เราไม่ต้องใช้พรมเนี่ยก็อาจจะมีส่วนในเรื่องของการกักเก็บฝุ่น ก็ช่วยลดเรื่องของโอกาสที่จะเกิดภูมิแพ้ไปได้ด้วยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่มีความน่าสนใจแล้วก็มาลองดูได้เลยนะครับ ถัดจาก Silky Series ครับ อันนี้เป็นซีรีส์สุดท้ายแล้วนะครับ ที่ชื่อว่า Roach Series ครับ ซีรีส์นี้เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าวัสดุมีความน่าสนใจ เพราะว่าเขาดีไซน์มาเป็นลายหิน หรือว่าลายปูนนะครับ หรืออย่างบางอันเนี่ยก็จะดูลักษณะเหมือนหินขัดเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเพิ่มความน่าสนใจให้กับห้องหรือว่าบ้านของเรานะครับ ซึ่งเขายังคงมีโทนสีให้เลือกมากถึง ยี่สิบหก สีเลยนะครับเนี่ยเราลองไล่ดูเลย อยากได้เป็นโทนเทาอ่อน เทาเข้ม มีน้ำตาล มีเหลืองๆปนมาหน่อยไหม อยากได้ตัว texture ของหินที่มันเล็กใหญ่เนี่ย detail พวกนี้เราสามารถเลือกได้หมดเลยนะครับ ใครที่ชอบ feel แบบปูนเปลือย ชอบความเรียบๆ หรือว่าอาจจะไปถึงขั้นพวก loft industrial เนี่ยก็สามารถมาลองเลือกแบบ Roach ดูได้นะครับ แล้วก็อย่างบริเวณพื้นเองก็จะมีการปูให้ดูด้วยนะครับ ว่าบางทีเราเลือกทำ pattern ต่างๆ ได้ อย่างลายเมื่อกี้ที่ผมเดินผ่านมาเนี่ยก็จะเห็นว่าเขามีการปูเป็นลักษณะเหมือน cubic นะครับพอเราดูเนี่ยมันจะลายตาเหมือนเป็นสามมิติ แต่อันเนี้ยเป็นการทำให้เราเห็นครับว่าข้อดีของการติดตั้งแบบกาวอ่ะเราสามารถ create pattern แบบนี้ได้เลยนะครับ เราตัดเป็นแผ่นที่มันเหมือนพวกขนมเปียกปูนนะพอมาประกอบกันเนี่ยมันกลายเป็นกล่อง cubic ขึ้นมา แล้วก็เลือกสีให้มันมีสีดำมีสีเข้มมากขึ้นเพื่อให้มันเกิดมิติได้นะครับ แล้วก็ส่วนแผ่นแบบสุดท้ายตรงนี้ครับ อันนี้เป็นแผ่นพิเศษซึ่งไม่ได้อยู่ในสอง category ที่พูดถึงนะ แต่อันนี้ผมแถมให้นะครับ ก็เขาจะเขียนเลยว่าเป็น commercial flooring นะครับ ลักษณะของมันจะเป็นเหมือนเออเป็นแผ่นที่มาแบบเป็นม้วนยาวๆเลยนะครับ ให้เราคิดภาพเหมือนเป็นพวกแบบเสื่อน้ำมันแบบนี้ก็ได้ สามารถจะใช้ในพวกโรงพยาบาลคลินิกต่างๆ ที่ต้องการเรื่องของ hygienic หรือว่าความสะอาด ก็เวลาเราปูไปเนี่ยครับสามารถจะปูเป็นพื้นยาวๆได้เลย แล้วก็สามารถจะเลือกตัดได้ด้วยนะ ว่าอยากจะได้ไซส์แบบไหน หรือทำให้มันมีcurve โค้งแบบนี้นะครับ แล้วก็ยังคงมีลวดลายให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยครับ อันนี้ก็คือภาพรวมทั้งหมดของเอ่อ product ของ Rococo Flooring นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรามาที่บูธเนี่ยนอกจากจะดูภายในได้แล้วเนี่ยไปดูภายนอกก็ได้นะฮะเขาก็จะมีโชว์ให้ดูด้วย แล้วก็อย่างอีกฝั่งหนึ่งของบูธเนี่ยก็จะมีการดีไซน์มาเป็นแบบเหมือนเป็นภาพงานศิลปะเลย ก็ลองไปดูได้ครับ ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจก็ลองดูแคตตาล็อกของเขาได้เหมือนกันครับ ใครที่สนใจนะครับสามารถมาดูของจริงได้ที่บูธ Rococo Flooring ในงานสถาปนิก 67 เลยนะครับมาลองสัมผัสหรือจะมาลองเดินบนพื้นที่เขาปูไว้ให้เป็นตัวอย่างก็ได้นะครับจะได้เห็นว่า feeling หรือว่า texture ของเขาเนี่ยมันเหมือนไม้จริงมากน้อยขนาดไหนนะครับผมเชื่อว่าแบรนด์นี้เองก็น่าจะตอบโจทย์ทั้งดีไซเนอร์หรือว่าเจ้าของบ้านเลยนะครับเพราะเขามีลวดลายหรือว่าโทนสีให้เลือกหลากหลายมากๆดังนั้นจะต้องมีสักลายหนึ่งครับที่ถูกใจแล้วก็เป็นสิ่งที่คุณกำลังมองหาอยู่นะครับ สำหรับบูธของ Rococo Flooring เนี่ยหมายเลข เอฟ หนึ่งศูนย์หก นะครับจะอยู่ตรง Challenger Hall สอง Entrance หรือว่าทางเข้า หนึ่ง นะครับสามารถมาได้ทุกวันนะครับตั้งแต่ สิบโมงถึง สองทุ่มงานสถาปนิกเนี่ยจะจัดตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายนถึง ห้า พฤษภาคมนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมาที่งานเนี่ยก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วยซึ่งมีเฉพาะในงานเท่านั้นนะครับแล้วก็เป็นโปรโมชั่นที่มีให้ครั้งเดียวในปีนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมาเห็นคลิปนี้หลังจากที่งานจบไปแล้วนะครับก็สามารถจะไปดูได้ที่โชว์รูมของทาง Rococo Flooring นะครับหรือว่าสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับทั้งทาง YouTube Facebook ไอ จี แล้วก็ TikTok Rococo Flooring ครับวันนี้ผม Gapthanavate ไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วมาตามดูว่า อี พี หน้าผมจะพาไปรีวิวที่ไหนครับ